มาชมกันค่ะ ว่าทำไมถึงต้องตัดรั้ว เอง อันนี้ก็เป็นการตัดรั้วในบ้านนะคะ เหตุผลที่ต้องตัดเอง เพราะว่านัดช่าง แล้วช่างบอกว่าป่วย นางก็เลยตัดสินใจ ตัดรั้วเอง ค่ะ ความยาวของรั้วก็ สี่สิบ เมตรนะคะ สี่สิบ เมตร ตกเป็นเงินไทยก็เม็ดละพันหก ถ้าจ้างเขาตัด ก็ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ คิดไป พันหก คูณสี่สิบ นะคะ ไม่รวมกับที่ ต้องเอาความสูง ออกนะคะ นี่คือแค่แตกแต่งข้างๆ แต่งข้างๆก็คือเม็ดละพันหกประมาณ ที่นี่กฎหมายที่นี่ก็คือรั้ว ห้ามสูง เกินนะคะ ถ้าทางอำเภอ เขามาตรวจเจอ ถ้าเขาสั่ง ก็ต้องตัดความสูงออก ตอนช่วงนี้ความสูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตร สองเมตรครึ่งค่ะ คือจะสูงเกินไปแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนยาวของนางนะคะ นางก็เลยลงมือตัดสินใจตัดเองไม่ง้อช่าง ก็เริ่มตัดตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงเช้านะคะ ก็ยาวไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาชมกันต่อว่า ชีวิตคนที่นี่นะคะ ไม่ได้เป็นมาดามนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรา คือเราสามารถเลือกช่างได้ แต่อยู่ที่นี่ภาษาก็ลำบาก ภาษาก็ไม่เก่ง จะหาช่างหาอะไรก็จะลำบากนะคะ นัดทีนึงก็ต้องแบบรอนานนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา แล้วเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักช่างอะไรที่ไหนมากมาย คืออะไรมันก็จะลำบากค่ะ ไม่สะดวกสดา ไม่สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา นางก็เลยวันหยุดด้วยก็เลยตัดสินใจตัดหญ้าซะเองเลยค่ะ นี่อะช่างไม่มา ความสูงก็เอาลงไม่ได้ เนี่ยจะปาดได้แค่เนี้ย เหมือนเราปาดให้มันแบบว่า ไม่ให้ยาวออกมานะ นี่ที่ตัดไปแล้ว เดี๋ยวถ้าสตาร์ทมาตรวจก็จะเป็นเรื่องใช่ไหม ถ้ายาวถ้าไม่ตัด เพราะมันอยู่ข้างทาง อีกคนหนึ่งตัดนะคะ อีกคนหนึ่งก็เก็บใบใส่กระสอบนะคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ทางทาง ทางอำเภอทางสตาฟมาตรวจนะคะ หน้าบ้านต้องให้เรียบร้อย เพื่อนบ้านฟ้องเรียนนะ ก็ ก็จะมีปัญหานะคะนี่ก็ตัดกันตั้งนางตัดตั้งแต่เก้าโมงนะคะ จนเราเลิกงานมาเราก็มาช่วย หลังจากที่ทำงานเสร็จเราก็มาช่วยนั่งรถมา นั่งรถเมล์มาค่ะ เดินทางมาด้วยรถเมล์นะคะ ก็มาช่วย มาช่วยนาง เอาใส่กระสอบนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ ช่วยได้ก็ช่วยไป ทำยังไงได้ ช่างที่นี่ก็จะ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ ถ้าถ้าคิดว่าจะหายากมันก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่า คือก็ไม่ค่อยทันใจนะคะ คือเราต้องรอ แล้วเราต้องนัด พอดี ช่างป่วยเขาก็เลื่อนนัดไป ก็เลย พอทำได้ก็ต้องหัดทำกันไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังชี้ว่า <laughs> นางตัด มันจะมียอดโผล่มา หลงอยู่นะคะ ก็ชี้ให้ดู เป็นคนตรวจงานด้วยค่ะ <laughs> ตรวจงานเสร็จ ก็ทำกันนะคะ ยาวไป ฝาดกันไปนะคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน นะคะ ก็ไม่ใช่มาดามสวยหรูทุกคนนะคะ ก็ทำงานค่ะ ทำงาน ทำงานเหมือนกันนะคะ ว่างงานใช้ได้นะ ชาวสวนเหมือนกัน แต่ไม่เคยไปทำที่สวนนะ <laughs> คนจ้างมาอยู่ แต่ว่าออกเองได้ มองเราไม่มีประโยชน์ไง ออกเองได้ แหมคุยเลยนะ
จริงๆพี่แล้วก็ตัดน้อยด้วย ถ้าตัดเขาจะเป็นเขียวๆ
อันนี้ตัดเรียบเลยฝั่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ไม่ได้คุยนะไม่ได้คุย ไม่ได้คุยใช่ไหมทำสวย
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยแกโม้
ไม่ได้โม้นะทำสวยจริงๆ ตัวใหญ่เดินจูงหมามาอีกรอบนึงแล้ว